วิธีแชร์หน้าจอ Messenger ตอนวิดีโอคอลกับเพื่อนนะครับ แชร์แบบสดๆ เห็นพร้อมกันเลยนะครับ ให้กดเข้าวิดีโอคอลกับเพื่อนได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนนะครับรับสายแล้ว เวลาที่เราจะแชร์หน้าจอนะครับ ให้เรากดจิ้มมาที่หน้าจอมือถือของเราหนึ่งครั้ง จากนั้นให้เรากดไอคอนตรงกลางตัวนี้เลยครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเริ่มแชร์ กดมาแล้วนะครับ มือถือแต่ละรุ่นอาจจะแสดงผลแตกต่างกันเล็กน้อย ถ้าเรานะครับจะกดเป็นบางแอป ก็สามารถกดเลือกแอปได้นะครับ หรือว่าเรานะครับจะแชร์ทางหน้าจอ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นทางหน้าจอได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเริ่มแชร์ได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าขึ้นว่าย่อหน้าต่างการโทร เพื่อแชร์หน้าจอแบบนี้ ก็ให้เราออกจากแอป และแชร์หน้าจอให้เพื่อนดูได้เลยครับอันนี้นะครับ จะแชร์หน้าจอนะครับ ดูไปพร้อมๆ กับเพื่อนแบบสดๆก็ได้นะครับ หรือว่าบางทีนะครับ เราจะสอนพ่อแม่นะครับ กดตั้งค่าบางอย่างในโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปแชร์หน้าจอกันได้นะครับ รวมไปถึงเราสามารถรับชมวิดีโอไปพร้อมๆ กับเพื่อนแบบแชร์หน้าจอแบบนี้ได้นะครับอ่าก็สามารถไปดูหนังดูวิดีโอด้วยกันได้นะครับ แต่ก็จะมีบางแอปนะครับที่อาจจะมีในเรื่องของลิขสิทธิ์ก็จะไม่สามารถแชร์ได้นะครับ เพื่อนจะไม่เห็นหน้าจอแบบนี้เลยครับ ก็ฟีเจอร์นี้นะครับเพื่อนๆหลายคนนำไปใช้กันเป็นประโยชน์หลายด้านเลยครับ เพื่อนๆนะครับก็นำไปปรับใช้ตามแบบเพื่อนๆได้เลยนะครับ และกรณีที่เรานะครับไม่ต้องการแชร์แล้วนะครับ ก็สามารถกดหยุดการแชร์ได้นะครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ